สวัสดีตอนเย็นท่านผู้ชมนะครับเจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อนะครับ ค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับ มื้อนี้ แม่หมูนะครับเพิ่นว่า อ่าอยากเมนูแกงเขียวหวานพี่น้อง นะครับเพิ่นเลยได้มากินน้ำมื้อนี้นะครับธรรมดาจะนั่งกับเจนะพี่วินเพิ่นก็นั่งกินอยู่โต๊ะประจำตำแหน่ง <laughs> อ้าวสวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะ มามา
เจกิ๊บเก๋ นะครับวงเล็บอย่า
จิบหน่อยลงหน่อยลง
วงเล็บอย่าเรียกห้ามเรียกเจนั่นแหละ แสงสองเอาสวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำแรงน้ำกันค่ะ
อ่าอ่า อ่ากินข้าวยำแรงนะแม่หมู
แต่เป็นหยังเพื่อนอยากกินแกงเขียว
ขนมจีน
เออเขาได้กินแกงเขียวหวาน
หวาน
กับขนมจีน
ป๊าดพี่น้อง ป๊าด
ใส่ลูกชิ้น
เจ อันเขียวหวานหมูป่ะเจ
เขียวหวานหมูลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาแล้วก็ เลือด
ขนมจีนก็มี
แมน
ป๊าดเจเฮ็ดได้ทุกเมนูตัวนี้
กินแบงใส่ปลาแซ่บก็ว่าแซ่บ
อาหารไทยอาหารอีสาน
คือบ่าวเฒ่าว่าล่ะค่ะอารมณ์ดีกับนัว
อืม อ่า
อารมณ์บ่ดีกับเข้มมีสองอย่าง
อ่า มีสองอย่าง
ค่ะ
เมื่อใดอารมณ์ดีนี่จะนัวกลมกล่อม
แมน
เมื่อใดอารมณ์บ่ดีก็จะ จางแน่ เข้มแน่มาพี่น้อง ป๊าดหมอใหญ่ท่านผู้ชม อืม
อัดคลิปก่อน
อืมหมอใหญ่นะครับท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมมามื้อนี้เจ้สั่งบ่าวเฒ่าหุงข้าวพี่น้องบ่าวเฒ่าก็หุงเต็มหม้อ
จะแซ่บเอาเจ๊ลืมเอาแนวตักตุเข่าตัวนี้
ข้าวเจ้า เอา ข้าวปุ้น
เอาเอาซ้อนนี้ก่อน
อ่าซ่อน
อืมเอาช้อนนี้เนาะ
นั่นเลย
แม่นซ่อนได้ก็ได้ อ่าท่านผู้ชมง่ายๆบ้านเฮา เจแล้วบ่ได้หยิบซ่อนนั้นมา
มือซ่อมยี่หลี
เออ
ซ่อมนั่น ว้าว้ายห่อนห่อนห่อน
หวานได้เจ
ห่อนเบาเท่า
ข้าวสวยพี่น้อง
เบาเท่าที่โคตรเองบอกเฮ้ยเจ๊โคตรให้
อ่าเดี๋ยวผมคดเองว่าเป็นยังครับผม
เออ
เจแล้วลึกบ่ได้เอาซ่อนนั้นมาคนแล้วเอาซ่อนนี่แหละ
ซ่อนอีหลีบ่มาเว้ย
<laughs> ง่ายๆบ้านเฮาพี่น้องบ่ต้องไอ้หยังมากนะเจ
อ่า
ก่อนจะท่านผู้ชมนะครับคืนนี้นะครับอชมพู่นะครับ เพิ่นจะสรุปโค้งสุดท้ายนะครับงวดที่ผ่านมาสามตัวแตกเจ็ดแปดหก นะครับมาสามตัวโต๊ดนะครับ เพิ่นเลยนัดบ่าวเฒ่าไว้คืนนี้นะครับนัดคืนนี้
อืม
จะสรุปให้นะครับ
สรุป
อ่างวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เจ๊จะลาดกินคืออยู่อยู่ลานโลด
เครื่องสั่งอยู่ร้านบ่เจ็บ อืม
ลาดโลดนะง่ายๆ
ร้านสิบ่เจ็บ เอาขึ้นเน้นแต่ลูกชิ้น
หมูบดเด็ด เน้นตะลูกเส้นพ่อละ
เออ ปาดเสียงฝ่า
ป้ากับห้องได้เบาเท่า
เจ เออเอาน้ำพริกยังเนี่ย
น้องพริกนรก
น้ำพริกนรกพี่น้องนะครับท่านผู้ชม
แซ่บดิเบาเท่า
ปาดมาเด้อพี่น้องเด้อแกงเขียวหวาน สีสันก็เป็นแต่กินอยู่เลยเจพานอยู่ดิล่ะ
แต่ก็ไม่แซ่บบ่แซ่บถามแม่หมูหุ่น
เบิ้งแม่หมูเนี่ยสองถ้วยเลยดิเนี่ย
ต้องถ้วยแล้วค่ะ
เออ
แกงเขียวหวานกับขนมเส้น
เออ
แซ่บ
ไอเสียงฟ้าห้องเราจะบอกจากบ้าน บ้านแม่หมูเพิ่นอยู่อีกซอยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ คนละซอยนะครับ ธรรมดาเพิ่นก็บ่ค่อยได้มานั่งกินน้ำดอกแม่หมูนะ
บ่เพิ่นบ่ค่อยมา
เออเป็นบางมื้อ
มื้อนี้คุ้ม
เออมื้อนี้ไอ้เจลอตเตอรี่ว่า ไอ้ แม่หมูเพิ่นอยากไอ้แกงเขียวหวานให้เจ๊แกงเขียวหวาน
บ่กินบ่กินจะบ่ให้อัดคลิปนำเลย
<laughs> บังคับเลยบ่เจ๊
จ้า มีแต่สิเมียแบบฟ้าห้องบ่เป็นตะยวนเจ้ว่าซั่น
เอาเจ๊ก็มีบทโหดอยู่ว่ะเจ๊
ไว้
เออ
บอกเฮาเฮ็ดแล้วบ่กินแหม่ไผสิกินก็มีเฮาสองคนหนึงแหม่บ่าว
เออ
ตาห้องเนาะ
เออซุมื้อก็นั่งคุยกับเจเลยพี่น้อง
อืม
นะครับ เอาอย่าฝ่าเบื่อกันนะเจเนาะ
ค่ะ
เจอกันทุกวันน้ำเมนูเจพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนนะครับนัดอชมพู่เพิ่นไว้ประมาณสามทุ่มแล้วพี่น้องหรือจังใดเพิ่นจะว่างบ่นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นสรุปให้นะพี่น้องเนาะชุดสามตัว นะครับหา ได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับผมเอากินข้าวกันครับ ไปท่านผู้ชมนะครับผม กินข้าวเรียบร้อยแยกย้ายกันแล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านท่านผู้ชมบรรยากาศ ค่ำคืนพี่น้อง นะครับคืนวันที่ยี่สิบสี่ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียงจิ้งหรีดพี่น้องนาเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเสียงกีโปมบ่บ้านเฮาเสียงกีโปม โอ้ทองฟ้านะครับผม เอาเข้าบ้านน้ำกันนะครับท่านผู้ชม นัดอชมพู่ไว้นะครับเพิ่นจะสรุปโค้งสุดท้ายนะครับชุดสามตัว งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ฝนตกนี่ครับท่านผู้ชมบางคำที่ผ่านมาฝนตก นะครับแต่ว่าขึ้นนี่พูดนะครับผมเบิ่งท้องฟ้า นะครับดูท้องฟ้า <coughs> เข้าบ้านครับ <coughs> นะครับชุดสามตัว นะครับเดี๋ยวบ่าวถอยให้เบิ่งงวดที่ผ่านมานะครับมาตัวเน้นนี่พี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมา อชมพู่เน้นให้สองหาง เจ็ดแปดห้ากับเจ็ดแปดหกนะครับ อ่าสามตัวออกแปดหกเจ็ดนะครับมาสามตัวโต๊ดท่านผู้ชมนะครับผม เอาเดี๋ยวครับเข้าไปฟังเข้าไปชมน้ำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ยามดึกพี่น้องครับคืนวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอชมพู่อยู่ในสาย สรุปโค้งสุดท้ายนะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสวัสดีครับอชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นอชมพู่ติดธุระอยู่ขอรบกวนเวลาสักหน่อยนะครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะเสียงจะก้องหน่อยนะคะ
<laughs> โค้ง ครับ โค้งสุดท้ายเห็นบอกว่ามีเปลี่ยนแปลงไหมอชมพู่
อ่าเปลี่ยนแปลงไหม
ครับ
อ่ามันก็จะมีเปลี่ยนอยู่ตัวเดียว
ครับ
นะคะ
อ่า
ก็คือเดี๋ยวก็รู้เองเนาะ เอาเลยค่ะ
อ่าเอาเลยครับผมเดี๋ยวนะอชมพู่ ชุดโค้งสุดท้าย
ค่ะ วิ่งบนนะคะตัวเดิมค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะครับผม ครับวิ่งบนครับ
เจ็ดกับแปดเช่นกันเช่นเดิมค่ะ
วิ่งบนเจ็ดกับแปด ครับผม
ค่ะหลักหลักร้อยก็ตัวเดิมค่ะหกแปดหนึ่งค่ะ
ครับหลักร้อยหกแปดหนึ่งครับผม
เน้นไป แปดนะคะ
เน้นที่ แปดนะครับหลักร้อย ครับ
ค่ะ เอาจับ จับคู่เลยค่ะวางสามตัวก่อนเลยนะคะ
ครับ
แปดเจ็ดเก้าค่ะ
แปดเจ็ดเก้าครับผม
แปดศูนย์หกค่ะ
แปดศูนย์หกครับ
ตัวรองก็คือแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ
แปดหนึ่งเจ็ดตัวเน้นคือตัวไหนครับอชมพู่
แปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์หกนะคะ
แปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์หก โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนหลักหนึ่งจากเน้นหลักหนึ่งหลักร้อยเป็นแปดแทนใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า มีเพิ่มเข้ามาคือเจ็ดเก้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอัพชุดสองตัวครับ
เก้าเจ็ดเก้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดนะคะ
เดี๋ยวนะครับชุดสามตัว ที่อชมพู่ส่งให้ผมก็จะมีเจ็ดเก้า อ่าศูนย์หกและก็หนึ่งเจ็ด
ใช่ค่ะเน้นก็เจ็ดเก้ากับศูนย์หกนะคะ
ครับอืม
ค่ะ
เน้นที่เจ็ดเก้าวงกลมไปเลยใช่ไหมครับผม
ใช่วงกลมเลยค่ะ
อ่า ครับ อันนี้คัดสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
จะชอบมากคือเจ็ดคือแปดเจ็ดเก้าชอบมาก
ชอบชอบมากเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ชอบมาก
เอา แปดเจ็ดเก้าคือชอบมากนะอชมพู่ย้ำให้แล้ว นะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า
วิ่งล่างเลยค่ะ
ครับ
วิ่งล่างของผู้ก็ ตัวเดิมค่ะเก้านะคะ
ครับ วิ่งล่างเก้าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะหลักสิบของผู้มันมีห้าสี่แปดนะคะก็คือจับคู่เลยค่ะห้าเก้าสี่เก้าแปดเก้านะคะ
ครับ ครับ ห้าเก้าสี่เก้าแปดเก้า
ค่ะ
มีเพิ่มเข้ามาคือสี่เก้า
ใช่ค่ะเพราะว่าหลักสิบของผู้มีค่ะก็เลยต้องเพิ่ม
อ่า ครับ ชุดบนเจ็ดกับแปดเน้นทั้งสองตัว
ใช่ค่ะเน้นเลยค่ะทั้งสองตัวนะคะ
ชุด ชุดล่างเก้าเม็ดเดียว
ค่ะเก้าเม็ดเดียวค่ะ
เน้นตัวไหนเน้น
แต่ถ้าเกิด โอ้โหใจมากคือห้าเก้า
ครับ
กับแปดเก้านะคะ
ห้าเก้ากับแปดเก้า
แต่ชอบมากใช่ชอบมากคือห้าเก้า
ครับ ชอบมากคือห้าเก้า
ใช
โอ้ตรง่ใจบ่าวเท่าเลยนะเอาชมพู่
โอ้ยมักมากเลยอะพี่บ่าว อ่าคืออ่า
<laughs> มาเถอะได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบอยู่นะงวดนี้ห้าเก้าเนี่ย
โอ้โหมีเฮแน่เลยพี่บ่าวรวยแน่เลยพี่บ่าวงวดนี้พี่บ่าวปังแน่
อ่าเอาสาธุอชมพู่
ใช่ค่ะ
อ่า อ่า
อ่าฮะ
แล้วชุดเก่าเนี่ย ชุดเก่าชุดล่างให้ไว้มีศูนย์เก้าตัดออกไปหรือยังไงอชมพู่
อ่าถ้า เอฟ ซี เขาชอบเขาก็ให้เขาแล้วแต่เขาชอบนะคะอ่าแต่ผู้คิดว่าไม่น่ามา
ครับ ไม่น่ามา
<laughs> ไม่น่ามานะคะ
วิ่งล่างที่ให้ต่องวดคือเด่นศูนย์กับเก้านะครับมีห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่ตัดออกไปเลยครับผม
ใช่ค่ะ ตัดเลยค่ะ
อืม
ตัดเลยค่ะ
ให้เหลือแค่สามคู่นี้
ใช่ค่ะเหลือสามคู่นี้ถ้าเกิด เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณน้องชอบนะ
ครับ
ก็ลงทุนได้นะคะ
อ่า
แต่อชมพู่ในโค้งสุดท้ายอชมพู่จะไม่จับใส่ให้นะคะ
ครับ
ค่ะ อ่าเน้นอีกทีเลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะใครชอบมักจัดเลยค่ะ
ครับ อ่า
นะคะเดี๋ยวมันจะทำให้อ่าเสียโอกาสนะคะ
ครับ
คนอ่าไปเจอเลขฟงเลขฝันหรือว่าสำนักไหนอะไรอย่างเงี้ยที่เราดลใจเราก็จัดได้นะคะ
ครับ
นะคะอ๋ออ๋อชมพู่ก็เน้นทุกครั้งที่ปล่อยคลิปนะคะเลขดับไม่มีในกองฉลากมันตามสูตรเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดใครเชื่อมั่นในเลขดับของอชมพู่เราก็ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
สรุปโค้งสุดท้ายให้เน้นตามนี้นะอชมพู่นะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ผู้คิดว่าได้เฮได้ปังรวยยกช่องแน่นอนค่ะนะคะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว
ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วแบบโอ้โหกรองแล้ว
กองแล้ว
โอ้โหหลายวันเลยค่ะพี่บ่าว
อ่าแต่ชุดที่อชมพู่ให้ต่องวดก็ที่ให้มานะพี่น้องนะบ่าวเถาจะลงให้เทียบให้เบิงนะครับชุดสุดท้ายนี่คืออชมพู่คัดให้แล้วนะครับคือโค้งสุดท้ายก็จะเหลือแค่บนสามคู่ ล่างสามคู่เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าถ้าใครชอบที่ชุดที่อชมพู่ให้ไว้ต่องวดก็จัดเลยใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะก็จัดเลยนะคะ
อ่า ครับผม
อ่าแต่อันนี้โค้งสุดท้ายนี่ผู้ก็เน้นหน่อยนะคะเน้นให้หน่อยนะคะ
อ่า ครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมาดูด้วยกัน
ไปจับจองลอตเตอรี่กันไว้เลย
ครับมาดูด้วยกันครับนี่ครับชุดงวดที่ผ่านมาชุดสามตัวมีมีสี่หางเนาะชมพู่นะ
ใช่ค่ะ
แต่งวดนี้เหลือแค่สามหาง
ใช่ค่ะเหลือสามหางนะคะ
อันนี้ชุดที่อชมพู่ให้ต่องวดนะท่านผู้ชมนะอันนี้ให้ต่องวดอันนี้ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้ววิ่งบนเจ็ดกับแปดเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยหกกับหกแปดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับวิ่งล่าง ศูนย์กับเก้าโค้งสุดท้ายเหลือเก้าตัวเดียวนะครับผม ตัดศูนย์ออก
ใช่ค่ะ
นะอชมพู่นะ
ใช่ค่ะ
อ่าตัดศูนย์ออกแต่มีเพิ่มมาคือสี่เก้าอีกคู่ นะครับตัดศูนย์เก้าตัดห้าศูนย์ตัดเจ็ดศูนย์ออกนะครับผม อ่า
ค่ะ
ชุดบนนะครับชุดบนมีเพิ่มมาคือเจ็ดเก้า นะครับ ตัดหกแปดตัดหกเจ็ดตัดเจ็ดแปดออกนะครับเหลือแค่หนึ่งเจ็ด ศูนย์หก และก็มีเพิ่มมาเจ็ดเก้าเนาะอชมพู่นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า อันนี้แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อหลักร้อยนะครับชุดที่ให้ต่องวดคือหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์หก หกหนึ่งเจ็ด อันนี้ยังเน้นอยู่ไหมอชมพู่ เน้นอยู่ไหมหรือมาเน้นชุด ฮัลโหลครับ
พี่บ่าวฟังอีกทีสิคะพูดอีกทีค่ะ
อ่า ชุดสามตัวที่ให้ต่องวดหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์หก หกหนึ่งเจ็ดนี้ยังเน้นอยู่ไหม
ก็อย่างที่พูดพูดนะคะว่าถ้า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ชอบก็จัดนะคะแต่อันนี้ผู้ทำโค้งสุดท้ายคือฟันให้เลยนะคะ
อ่า ฟันให้เลย อ่า
ใช่ฟันให้เลยนะคะ
ให้ ให้เน้นชุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับชุดสามตัว แปดเจ็ดเก้า แปดศูนย์หก แปดหนึ่งเจ็ดนะครับให้เน้นชุดนี้ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับสามชุดสองตัวบนคือเจ็ดเก้า ศูนย์หกและก็หนึ่งเจ็ดนะครับเน้นเจ็ดเก้ากับศูนย์หกนะครับวิ่งล่างเก้านะครับห้าเก้า สี่เก้า แปดเก้าเน้นที่ห้าเก้ากับแปดเก้าเน้นสุดๆคือตัวไหนครับเอาชมพู่ชุดล่าง
ห้าเก้าค่ะจัดเลยค่ะ
อ่าห้าเก้า <laughs> อ่าอ่ะ
ห้าเก้าเลยนะคะ เอ่อ
บ่าวเท่าให้ดู
ขอขอพูดอีก
อะไรครับ
อะไรนะคะอะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นชุดดับบน อ่าให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดับบนทุกหลักห้า นะครับผม ดับบนหลักหน่วยศูนย์นะครับหน่วยมาหลักสิบได้ใช่ไหมอชมพู่
มาได้เลยค่ะ
ดับล่างทุกหลักสองนะครับอันนี้ ดับคู่ล่างไปกลับนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้แต่อชมพู่บอกว่า ถ้าชอบจัดเลยนะครับผมอ่าใช่ไหมอชมพู่
ใช่ค่ะคือใช่ค่ะเด่นชนดับนะคะคือสองเก้ากับหนึ่งเก้านะคะเด่นและชนดับนะคะ
ครับ ครับ
คือสองเก้ากับหนึ่งเก้าแต่เอาผู้ไม่ลงให้นะคะคือพูดในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
เด่นชนดับนะคะอาจจะมาก็ได้นะคะ
ครับผมเอาแคปหน้าจอครับผม ครับอชมพู่
ค่ะ
เด่นชนดับคือคู่ไหนนะครับผม
สองเก้ากับหนึ่งเก้านะคะเด่นชนดับนะคะอาจจะมาได้นะคะพูดถึงบอกเน้นทุกรอบนะคะ
อ่า ครับ
เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะแต่สองเก้าหนึ่งเก้าเป็นเด่นที่ชนดับอาจจะมาได้นะคะ
อ่า ครับ
อันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเท่าก็จะรบกวนเท่านี้แหละครับอชมพู่
ค่ะ
ครับผม
เนาะก็ขอให้รวยรวยกันรวยยกช่องและพี่บ่าวก็คงจะได้หลายแสนนะคะงวดนี้รวยรวยนะคะ
สาธุ ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมนะครับอชมพู่บอกนะครับชุดดับล่างอชมพู่จะมีหนึ่งเก้านะครับผมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่อชมพู่บอกว่าเป็นดับชนเด่นนะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเนี่ยดับชนเด่นมาได้ นะครับพี่น้องแต่ถ้า ไปตรงเลขดับอชมพู่บอกว่าถ้าชอบจัดได้เลยนะครับผมมาได้ทุกตัวนะครับอันนี้เป็นเพียงตามสูตรนะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงตามสูตร นะครับอ่ะโค้งสุดท้ายพี่น้อง ของอชมพู่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวิ่งบนเจ็ดกับแปด หลักร้อยหกแปดหนึ่งเน้นที่แปดนะครับผมสามตัวนะครับ แปดเจ็ดเก้า แปดศูนย์หก แปดหนึ่งเจ็ดอันนี้เป็นตัวที่คัดให้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเน้นๆเลยคือแปดเจ็ดเก้า นะครับสองตัวเจ็ดเก้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ด นะครับเน้นให้สองคู่คือเจ็ดเก้ากับศูนย์หก ล่างตัดศูนย์ออกเหลือเก้าตัวเดียวนะครับ ห้าเก้า สี่เก้าแปดเก้า เน้นที่ห้าเก้านะครับและก็แปดเก้าอชมพู่บอกว่าจัดหนักฟันไปเลยที่ห้าเก้า นะครับ แต่ถ้าชุดบนนะครับที่ชุดล่างที่ให้ต่องวดก็จะมีหลักศูนย์คือศูนย์เก้า ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์นะถ้าหลักศูนย์ถ้าใครชอบก็ ติดไว้นะครับถ้าล่างถ้าศูนย์มาคือศูนย์เก้า ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ชุดเต็มที่อชมพู่ให้ไว้ต่องวด หกแปด หกเจ็ด เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์หกนี่คือชุดเต็มถ้าใครชอบก็ หาไว้นะไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายอชมพู่ย้ำให้แล้ว นะครับเอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนนะครับผม พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อและทุกท่านนะครับผมให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ